งั้นผมเกริ่นอย่างนี้ก่อนเลยว่า ผมจะไปวอร์โซนที่มีโปรเยอะที่สุดในเซิร์ฟ
นี่โปโป โป
ใช่เหรอ
โป
จริงเหรอ ไม่ใช่หรอก อย่ามองอย่ามองคนในแง่ร้ายไม่ต้อง
จริง นี่
อ่ะ
กดเอาไม่เชื่อเอาปล่อยเอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย
ตกลงไง
ปล่อยปล่อยมันไม่ใช่เขาไม่ใช่หรอกบาสมองคนในแง่ร้ายเกินไปนะรู้ป่ะ
Prove yourself and rise, rise. Make 'em remember you. Push through hell and
ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ครับคุณกำลังอยู่กับเกมวิ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทย อืม ก็ไม่ต้องถามว่ามันอันดับหนึ่งเพราะอะไร ถือว่าเรารู้กัน ก็มาวอโซนเนี้ย ผมต้องบอกเลยว่าคุณต้องใช้ความกล้าหาญในระดับที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรและใจคุณต้องได้นะครับ ย้ำว่าใจต้องได้ เพราะว่า คุณจะต้องเจอเขาแน่ๆ งงใช่ไหมครับว่าเจอใคร ผมตอบสั้นๆเลยว่าเจอโปร งั้นผมเกริ่นอย่างนี้ก่อนเลยว่า ผมจะไปวอร์โซนที่มีโปรเยอะที่สุดในเซิร์ฟ วงเล็บเมื่อก่อนนะ ปัจจุบันผมได้ยินมาว่ามันมีโปรเหมือนกัน แต่ว่ามันค่อนข้างลดลงแล้ว แต่ผมจะไม่เชื่อครับ ผมจะไม่เชื่อจากปากคนอื่น ผมต้องไปดูเองนะครับ เราถึงจะเชื่อว่าโปรมันน้อยลงจริงๆ หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมไปครับ เจอโปรทีเดียวจบเลยครับ เพราะว่ามัน warp ทีศูนย์วิศูนย์วิ คือเราไม่มีโอกาสจะได้ point เลยอะ คือ คือไปโซนนั้นคือจบอะไม่ได้ point เลยครับ ก็เลยตอนนั้นเลยเลิกแม่งเลย ไม่เล่นอีกเลยอะคือมันไปแล้วมันก็ไม่ได้ครับ แล้วพอมาวันนี้ผมได้ยินว่าโปรมันลดลงก็อยากจะเล่น เพราะว่าโหมด เอช ซี เนี่ยเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆ แล้วก็ลุ้นมากๆนะครับทำให้ผมอยากจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โหมดนี้ชอบมาก แต่เสียดายแม่งมีโปรเยอะ แต่วันนี้โปรมันลดลงแล้ว จริงไม่จริงยังไงไม่รู้ครับ เราต้องไปพิสูจน์กันครับ งั้นเราก็ไปรับชมกันเลยครับอ๋อและที่สำคัญนะครับ ผมขอเล่นแบบอ่าไม่จริงจังมากนะ เพราะว่าถ้าผมเล่นจริงจังมากเนี่ย ถ้าเกิดผมเจอโปรแล้วแม่งอาจจะหัวร้อนหรืออะไรเงี้ย ผมกลัวที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วไปด่าพูดด่าแบบออกคลิปเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมงั้นผมจะชิลๆแบบ สบายๆแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ถ้าอยากดูแบบวิ่งจริงจัง เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้เล่น เอช ซี มานานแล้ว หมายถึงว่า War Kill นะ อาจจะเล่นไม่เก่งอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ ไม่ต้องรีบนะ
ทำไมพี่
ทุกคนรออยู่
มันไม่มันจะไม่ทันแล้วเร็วๆ โอ้
<laughs> ผมมั่วมากผมแต่งตัวไม่ทันแล้วเนี่ย
เออแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ผมมันไม่ทันแล้วว่า
กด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 
กดกดกด
เคบวกสิบอยู่
กูบวกเท่าไหร่กูยังไม่รู้เลยตอน
อ่า
ฉันปีโร่สีดำขอตัดสิน runner ที่
นั่นอะไรวะ
จิ๊กซอว์
เจียจิ๊กซอว์
อ๋อไอ
ต่อ
อ๋อจิ๊กซอว์สบายจิ๊กซอว์สบาย
ไอทางตรง
ผมไม่สบายวะผมไม่ไหววะ
เออไม่ไหวแล้ว
ผมลืมไลน์วิ่งหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคผมลงคนแรกเลย
ก็ดีกว่า
นี่กูบังกูบังเขากูบังเขา
เขาไม่มาผมนะ
พี่ว่าถ้าวิ่งกดกดเขาหน่อยๆเอ้ยฝั่งเรานี่หว่าเฮ้ยโอ้แนท
ฮะเดี๋ยวพี่ผมวิ่งซ้ายพี่
ทำดีว่ะแนท
เอาเอาพี่มา
อย่าลื่นนะ
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
กูเครียดจริงไอ้เนี่ย
ก็เอออะไรผมเล่นอะไรวะ
เออแนทเล่นอะไรวะ
ไม่ไป
เอี้ยเกือบหล่นแล้ว
แต่นี้ไม่ต้องมีสมาธิจริงๆนะไม่มีหลุดแค่นิดเดียวนี่คือจบเลย
ไอ้ ก็ถูก
อ๋อ
เก็ต
ล้ม
จิ๊กซอ
ดันนี้
ล้มล้มล้ม
จิ๊กซอจิ๊กซอ
จิ๊กซอว์มันดันเดียว
จิ๊กซอยแล้วนะระวังระวังลื่นแล้วกัน
ไม่ถึงละวัน
ให้พี่แนทโชว์
เขาเราตาย
เฮ้ยลองหัวไอ้เหี้ย
อ้าวกูแดดแป๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปกดมันให้พี่กดมันอยู่
พี่ไปอะไรที่เราพี่มาฟังผมทำไม
พี่ผมแดด
เอาเราเนี้ยเราโถแต่งตัวซะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยใครลองหัวกูไอ้เหี้ย
ปุ๊บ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 
เขาล่วงมาแล้ว
นี่
โดนลองหัว
เฮ้ยแนทแม่งสุดยอดว่ะ ไม่ลื่นด้วย
เอาพี่มา อะไรเนี่ย
อะไรวะเห็น
อะไร เดี๋ยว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 
เห็นหายไปเดียวคนสองคนนี้
กูตาย
แล้วพี่จะพูดทำไมวะ
เดี๋ยว
แม่งลองหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สกัดเขาให้
ลืมไปแล้วว่าตรงนั้นมันต้องฉีก
เฮ้ยพิมพ์อะไรให้เขาสับให้เขาไอ้นี่หน่อยดิเขาล่นหน่อย
จะพิมพ์อะไร
พิมพ์เลย ไม่ทันพิมพ์ยาฮูนะ
เขาไม่ล่นวะ ไม่ล่นได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาล่วง
เอ้า ล่วงเฉย โอ้โหด่านนี้ เดี๋ยวตามติดแนทก่อนเผื่อแม่งมีช็อตฮา
กูแดดไปอีกแล้วอ่ะ
ตาย ผมไม่มีเจตนาให้ทางนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะคอยดู
โอ้โห
ใคร
ลงไปหนึ่ง
เฮ้ยแนทกินข้าวยังเนี่ย เกือบเกือบ
ผมไม่ไหวแล้ว
ไปเลยไปเลย แกล้งเขาแกล้งเขาแกล้งเขา แกล้งเขา
นี่ผมตามมาอยู่เดียว
แกล้งเขาแกล้งเขาเอ้ยยังไงแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้งเขา โอ้โหโดนเดียว
อะไร
เฮ้ยขึ้นสี่ขึ้นสี่
ต้นเหยียบหัวสองคนยังไงก็ได้เหรอ
เฮ้ยได้ขึ้นสี่ขึ้นสี่โอ้โห
อย่าเก่ง
เอ้ยกูพอเฉย
เฮ้ย ได้ว่ะ
เฮ้ยเอาวะ
ได้
พี่แม่งพี่แม่งเลี้ยวไปเลี้ยวมา
มีแต่กับลวง
ไอ้สับ ฝั่งเขาไงเขาสับสนไง
ไม่ได้เหลี่ยม
กูสับสนด้วยเลยเนี่ยกูว่าตีจี้เขาอยู่
เฮ้ยถ้าพี่ไม่เลี้ยววันนี้เราไม่ได้ขึ้นสี่หรอกจริง
เนี่ยเลี้ยวโคตรไว
นี่โปโป โป
ๆใช่เหรอ
โปผมโปผมลงกันเมื่อกี้เจอกิวนี่แหละโป
จริงเหรอไม่ใช่หรอกอย่ามองอย่ามองคนในแง่ร้ายไม่ต้อง
พี่
อะ
กดเอาไม่เชื่อเอาปล่อยเอาปล่อยเลยปล่อย
ตกลงไง
ปล่อยปล่อยมันไม่ใช่เขาไม่ใช่หรอกบาสมองคนในแง่ร้ายเกินไปนะรู้ป่ะ
เลยปล่อยเลย ปล่อยเลย ผมวอมาแล้วเมื่อกี้
ดีเอ้ยไม่เอาไม่ดีไม่ดี
พี่มา
อย่ามองคนในแง่ร้ายเชื่อพี่บาส
พี่จริง คือผมวอมาแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยมันคนละ
พี่มา
เป็นเสียงเขาอีก
คนอาจจะแหลกก็ได้
ไม่แหละ
อย่ามองคนในแง่ร้ายอย่างนั้นดิบาส
ใช่โอเคโอเค
ล่องแลบ
จากติดจะกลายเป็นไม่ติดแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยววอลเดี๋ยวโป้แหละดูดูดู
ไม่ใช่ไม่ใช่โปรหรอก
ไม่ใช่โปรไอ้ตึงนะ
หนึ่งวิเข้าเส้น
เขาหลุดหมดห้องว่ะไอ้โป้
ไม่โปรไม่โปรเขาเน็ตไม่ดีไง
อ๋อ
อ๋อเนี่ยค่อยมาทีละคนทีละคน <laughs> ทีละคนทีละคนนี่ <laughs> เริ่มชัดแล้ว
ชัดเจน
ใช่
เดียว
แม่งมาพร้อมกันแม่งมาอะไรเรียกกันไม่โปรไม่โปรเห็นไหมไม่หายตัวไม่หายเห็นเปล่า
นี่ไงไม่โป้
โอ้โห
ปุ๊บปุ๊บอ้าววาร์ปหายไปไหนแล้วไม่โปรไม่โปร
นิ่ง นิ่งทุกตัวไอ้
ยี่ห้าวิดูยี่ห้าวิดูยี่ห้าวิ
นิ่งทุกตัวไอ้
ไม่โปรหรอกไม่ใช่หรอกถึง ถึงเราหมุนไปเรื่อยๆพอเรายังไงเราก็บอไม่ทันอยู่แล้ว เพราะว่าเรามาตอนเกือบสามทุ่มแล้วไง
มีโปรช่วยประหยัดเวลาเยี่ยมไปเลย
อืมใช่ใช่
เอ้า
ถึงไม่มีโปรเราก็ตายอยู่ดี อย่าคิดมาก
นั่นไง
เนี่ยแตกไป
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เขาไม่ warp เขาไม่ warp เขาอาจจะอาจ
ไม่เห็นวาร์ป
เอ้าไอ้เหี้ย
จะเซิร์ฟ เซิร์ฟ lag เห็นปะ
ไม่เห็นวาร์ปเลยบ้านทำไมนะ
ไม่ warp ไม่ warp เขาไม่ warp
เอออ๋อ
ก็พี่บอกไปแล้วอย่ามองคนในแง่ร้าย
นี่ไงไม่วาร์ปเราไปแล้วหนึ่งครับว่า
ไหนอะ
อ่าล่าง
ไม่มีไม่ไม่ได้ warp เขาไม่ได้ warp บาสอย่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายขนาดนั้น
ปุ๊บ ตัดแม็กนั่นไง
นี่ไงไม่วาร์ปก็เฮียอะไรก็ตาย
<laughs> ไม่ warp
ไปครับ
อ้าวเฮ้ยยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย
คนเดียวเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอะอ๋อเขาเหมือน
เขา เขาวาร์ปไปแล้วตรงนั้น
เอ้ามึงทำอะไรอะเอ้าเอ้า
มันเข้าเส้นไปแล้วพี่มันเข้าเส้นไปแล้ว
เอ้าเหรออ๋อ
กูกูก็ไม่ตายด้วยนะ
เอ้ยแต่เขาเหมือนเหมือนเหมือนเขารอเรานะเมื่อกี้
คน
เขารอ
ใช่ไหม
อ่าพี่เขาเปิดสีจอเขาเขาบังคับไม่ทัน
รอได้ไหมอ่ะ
อู้อย่าอย่าพูดถึงรอเลยให้กูผ่านก่อน <laughs>
สี่ร้อย
พี่ว่าคำนี้เราต้องพูดมากกว่านะเอ้ยจริงๆเราไม่ต้องพูดหรอกได้ไง กูตาย
ไม่ได้เล่นนานแล้วอะรู้สึกรั่วมาก
เฮ้ยทำไมมันวิ่งไว
กลัวจริง
ใครอ่ะ
ไป RockHell กูไปแล้ว
เดี๋ยวเราเราดูแนทดิแนทอยู่ไหนวะ
ผมไปแล้วพี่ผมตายแล้ว
เดี๋ยวต้องไปส่องแนทกันแนทเล่นเก่งนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อก่อนแนทเป็นคนที่เล่น
ไปแล้วพี่
เอช ซี เก่งที่สุดในกิลด์แล้วนะดูจากการวิ่งของเขาดูเห็นไหมลากปุ๊บปั๊บเห็นไหม
ไม่ไป
คือคือจังหวะเขาอะ
เอ้าไอ้เหี้ย
จะเป๊ะมาก
หนึ่ง
เห็นไหมเนี่ยเหลือคนเดียวนะอันนี้คือเขาเหลือคนเดียวนะ
โอ้ กูกระตุกกูกระตุกได้อีกเหี้ย
แล้วเขาไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้นนะครับ <laughs> โอเคได้อยู่
แล้วใครดวงเนี่ย
ฝั่งเราตายยังตายแล้วบาสหรือเปล่า
ตายตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้วเหลือบ้านกับพี่เหลือบาสกับพี่ไป
ตายไปแล้ว ตายแล้วตาย ไม่ผมตายแล้ว
เอาแนทอะ
เอาเลยผมตายแล้วผมตายแล้วเหลือสองคนเหลือสอง
โหแม่งอยู่ตรงนู้น บอกตาย
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
ตรงนี้แหละกูว่าตาย
อยากโวยอะไรวะเหี้ยต้องไปซ้อมใหม่
ทันระวังนะเว้ยพื้นมันลื่น
ไม่ได้มัวนานไง
ผมไม่ได้ต่อเทรนนิ่งวีคเลยไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
กระตุกกระตุกกระตุก
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
เฮ้ย เฮ้ย รอดเหรอ เกือบเกือบเกือบ
ขอทันไหมล่ะพี่แนท
แนททันแล้ววะ
พี่แนท ชูชูเลยชูเลย
ไม่ทันก็เหี้ยแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แนท
แต่ไม่โยนไอ้เหี้ย
แม่งมี
พี่เนทมันเสียวพี่
มีกลับหลังเลย ผมไม่ตายวะอะไรวะ
ไม่
เฮ้ยเข้าสี่
เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยเขาสี่แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าสี่พี่เนทเออพี่เนทจะไปไหน
เฮ้ยนัทนัทเออ อ๋อเขาไม่อยากลวกไง
ไม่อยากร่วงไม่อยาก
เออ
ใช่
อืมสุดท้ายแม่งก็ล่วงอยู่ดีไหม
เข้าสี่เลย
อ้าวล่วง <laughs>
ลง
เดี๋ยวผมทะลุประตูไป
ไอทีไงวะ
ไม่ทะลุอ่ะ
โหพี่ลงมาท้ายเลยอะ
กดแซง
เฮ้ยเฮ้ยหัวแตกหนึ่ง
เอาหัวแตก
แตกหนึ่ง
เอ้ยกดเอ้ยลืมกดแซดไอ้ที่
ปุ๊บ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 หลอกมันอยู่หลอกมันอยู่
พี่หลอกผมทำไมเนี่ย
หลอกหลอกมันอยู่หลอกมันอยู่
เอามันตาย
ตายแล้วเห็นว่ามันตายแล้ว โดนพี่หลอกเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยไอ้ที่
ไปครับไปไปก่อน
ไปก่อนแล้ว
พี่เนทไป
ผมตายแล้วอ่ะ
จะเซฟ
เอานะตายเหรอ
ใช่ผมตาย
ยัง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 
เฮ้ยเราใครทำอะไรตรงนั้นน่ะ
<laughs>
มันใครมันทำอะไรตรงนั้นวะเมื่อกี้
ใครวะ
พี่เนทเร็วๆ
ไป
อ๋อโคบริ
เดี๋ยวลองไม่ได้นะ
เฮ้ยกระตุกกระตุกไอ้เหี้ยเอาไปก่อนไปก่อน
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกลูกไปก่อนไปก่อน
เขาโคตร safe
ยิงกันเลยพี่ไป โอ้
เอา
ตายเลย โอ้
อะไรของบาสวะ
กูเครียดเลย
แล้วไอ้ข้างหลังไอ้มึงวิ่งมึงวิ่งเอาโอ้โหมึงวิ่งกับมึงเดินเนี่ย
มาร์คไปเลยได้ไม่ทันนะมาร์ค
ไม่ทันอ่ะทัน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 
พี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพี่ช่วยสกัดให้แนทเอง
ไม่ต้องพี่ผมทันผมทันผมเลย
เอามีหัวแตก
เดี๋ยวไม่มันมันต้องสกัดข้างในไม่งั้นเดี๋ยวแนทไม่ทันจริงๆเมื่อกี้
ทัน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 ด่านที่ใครไม่ทันบ้างวะ
ไม่ทันแม่งไกลขนาดนั้น
มันทัน
มันต้องสกัดนะเชื่อพี่ดิ
มันยังมีคิววออีกเหรอ
เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะเยอะมาก
พี่แนท
ไม่ทันนี่
ทัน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 
เก้าแปด
ไอ้ทันอยู่ทันอยู่ถ้ามีมาโครอะทัน
หก
ไม่ทัน
ห้าเฮ้ยทันแล้วสี่
เป็นไง
ฮะอะไรนะ
สาม สองหนึ่ง
แจกแต้ม
เอ้ยชู
เฮ้ย
บอกแล้วทันโอ้ระดับผมอะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ลองหัวเขาอะแนทไม่ทันนะ
ใช่แล้ว
จริงๆแต่เมื่อกี้ถ้าพี่
ผมกะมาดี
ถ้าพี่ไม่ลอง
ทีนี้แจกแต้มมากเลยสี่โคตรแจก
ผมอยู่เลยผมรู้อยู่แล้วว่าพี่ต้องลองหัวเขาไงผมกะไว้แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ไอพี่ไปโยนเกม
เออ รอเล่นรอเล่นผมตาย
ไม่ได้โยนพี่ลองหัวให้แนทเข้าทันไง โอ
หาย้
ยด่านนี้แม่ง
เออกว่าจะเจอไอ้
นี่ไงมาแล้ว
มา เอาแล้วไงแนท
ฮะ
ไม่อยากเล่นอยากเล่นไม่ออก
พี่แนทเก่งนะเนี่ย
เวียวอะ
แนทว่ากูไม่กลัวอะไรแต่กูกลัวฝุ่นที่ข้างหลังอย่างเดียว
ฝุ่น
เกินไป
บัง
ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นอะไรวะพี่ไป
ไอ้ที่มันแบบ
ฝุ่นไงขาวๆอ่ะ
อืม
อ๋อ
เวลาพุ่ง เขาลงต่อในอีก
เราลงก่อนเราได้เปรียบโอเค
แต่เขา
โอ้โหลง
นี่ไงฝุ่น นี่ไงฝุ่นเต็มเลย
กูลงก่อนนะกูโดนลองหัวกูงงมากเลย
วันนั้นนั้นไปเลยนะไปเลย
โอ้โหเอ้ย กูตาย ลองหวย
ใช้ใช้ลายเดิมที่เราเคยวิ่งกันนะโอเค
ก็คือกูลงก่อนแต่กูโดนลองหัวคืออะไรนี่
ตายแมน
เฮ้ยไปไปคุม
เอ้ย
กูไม่ต้องกระโดดลองหัวแม่งดิ
พี่แนทโคตรไว
ไว้ไว้นั้นไว้ ลายเดิมมาแนท
ผมเล่นไม่เป็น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 ผมเล่น
พี่แนทกำแพง
ปึ๊บอุ้ย
โอ้ย
อะไร
เกือบไอ้เหี้ย
พี่แนททำไรนะ
แนทตายเหรอ โดนไหม
ยังไม่ตายพี่
ตายไอ้เหี้ยประตูปาดหน้าเลย
โดนไหมเออโดนไป
พี่ไปสไลด์หน่อย
เขาเก็บเกรดกันพี่ไว้
สไลด์ข้างไป
เด็ด
เขาเก็บเกรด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 
ได้ได้ ไม่ต้องเกียจหรอก
เขาไปใช้รอบสุดท้าย
อะไรไงวะ
เขาว่าโอ้โห
ไอ้กูแซงแล้วกูแซงแล้วแซงแล้ว
พี่แซงละพี่แซงละเอา
เฮ้ยเหี้ย
เตะตี
พี่ไป
ได้ได้แซงได้เดี๋ยวพี่จะแซงให้ดูตรงเนี้ยพี่แซงได้ดูเข้าการเข้า
อย่างเงี้ยเราขึ้น เฮ้ย อย่างเงี้ยเราขึ้น
ตรงไหน
วงให้ดี
สองอะอย่างเงี้ยเราขึ้นสองอะ
ดูการเข้าวงให้ดี ปุ๊บ
พี่แซงผมไม่ได้หรอก
ผมว่า
เอา
เอ้า
พี่ไปโคตรโยนเลยพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ตายเดี๋ยวเขาตายเชื่อดิตายตาย
ทำอะไรวะ
เอา
โคตร
ทางลัด
ว่าตรงเนี้ย
โยน
ทางลัดเลย
พี่ไปกูตายอ่ะ
เกมเลย
ทางลัดอุ๊บ
โอเค
เย็ดเจ้
แซงแล้ว
แต่งอะไรอ่ะพี่ดีไง
นี่ไงนี่ไงจะแซงบาสแล้ว
เฮ้ยทำไงมัน พลิกใหม่
โอ้ยเหี้ย
นี่ไงแซง
ไอ้เชี่ยโดนบอลในทัดเลย
เฮ้ยแซงเห็นป่ะที่หนึ่ง
ตัวลองห่วงไปตาย
แล้วพี่แนทอ่ะ
แตก
โดนโดนแล้วพี่แนทโดนประตูปาดหน้าพี่
โดน โดนประตู
โอเคเรามาดูกิวอันดับหนึ่งที่ได้เก้าอี้โซนปัญญาไปครอบครองนะครับ จริงๆผมคงไม่ต้องถ่ายให้ดูก็ได้มั้งว่าเป็นใครแต่ว่าก็ถ่ายสักหน่อยแล้วกันทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าเป็นกิวไหนนะครับ นั่นก็คือกิวโปครับ นะครับเขาก็ได้ไป โอเค ผมไม่มีอะไรจะพูดละ <laughs> นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
จะบินออกไปเหมือนดังลมที่พัดมาและขึ้นไปบนเครื่องบินกระดาษลำนั้นถ้าฉันได้บินขึ้นไปบนฟ้าจริงๆมันคงจะดีมากเลย Fly high จะบินออกไปดังลมที่พัดมาและขึ้นไปบนเครื่องบิน